ของกลุ่มบริษัทปตท รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ และกิจกรรมตรวจสอบถังก๊าซหุงต้มในครัวเรือนร่วมกับชาวตำบลกุดน้ำใส ซึ่งเป็นพื้นที่ดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการระบบท่อเขตสี่ เป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการควบคุมการรับส่งก๊าซและบำรุงรักษาระบบท่อส่งก๊าซ ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ขอกราบขอบพระคุณนะครับทางบริษัทปตท นะครับพร้อมกับคุณหมอนะครับที่มาจาก โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นพร้อมกับพยาบาล จากโรงพยาบาลศูนย์แล้วก็จาก โรงพยาบาลน้ำพองพร้อมกับ ทีมงานนะครับ ที่มาร่วมกันในการบริการพี่น้องในวันนี้นะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองนะครับที่ทาง เทศบาลตำบลกุดน้ำใสได้ร่วมกับบริษัทปตทนะครับในการตรวจสุขภาพ พี่น้องประชาชนนะครับ ผม กราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า นโยบายของเทศบาลตำบลกุดน้ำใสโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เราได้กำหนดวิสัยทัศน์ของตำบลกุดน้ำใสขึ้นนะครับว่าตำบลกุดน้ำใสเนี่ยจะเป็นตำบลแห่งความสุขนะครับ การที่จะเป็น
ค่ะและต่อไปนะคะขอเรียนเชิญทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะถ่ายภาพหมู่เป็นที่
ทางทางนี้มันเป็นมาตรฐานนะครับ เมื่อกี้นี้ทาง ทางทีมงานก็พยายามที่จะ ใช้ถังก๊าซไปแล้วนะครับ ท่านจะรู้ไหมครับว่า ถังก๊าซรั่ว หรือติดไฟท่านจะทำยังไงนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่นะครับหันเก้าอี้มาทางด้านขวามือของตัวเองได้เลยนะครับ
สิ่งที่แก๊ส ไม่มี หรือไม่มี ช่วงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ใช้เสร็จ ปิดที่นี่ ให้ก๊าซที่มันค้างในสายเนี่ยหมดแล้วก็ปิดที่หน้าเตาครับ สายนี้ ใช้งานไม่เกินกี่ปีครับ ไปตั้งไว้ข้างนอกที่อากาศมัน ระบายได้ดีนะครับ แต่ถ้ามันติดไฟ เราก็จะมีวิธีการดับเดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตวิธีการดับให้ดูนะครับ
ครับคิวสี่สิบสามอยู่นะครับ
ตัวนี้นะครับดูนะครับ